ช่วงตัวอยู่เหมือนกัน
อยากจะบอกว่าแข่งเสร็จไปเป็นดาราเลยนะครับ ทั้งการเชด้าทั้งชามาร์กหล่อเกินนี่
เอาจริงว่ะ
หล่อไม่พอเก่งด้วยนะ
เก่งด้วยหล่อด้วยนะ
โอ้แล้วพวกเราจะเหลืออะไรครับเนี่ยเออไม่เป็นไรเว้ยเรายังมีสายฮาอยู่เว้ยเออ
ครับ
หนึ่งศูนย์ครับ ราชบุรีมิตรผลโอ้ขัดรองเท้า
ขัดรองเท้าหน่อยครับ แล้วแดเลนี่เขามีเพลงด้วยนะแดเลแดเล
เห็นว่า
แดเลแดเล
เอ่อนัดนัดนัดมาเลมาเล
อ่านั่นมาเลครับผมสุดยอด
มาเลมาเล
ตั้งเกมไม่ได้เทโรมาใหม่อาศัยช่วงเมาหมัดเว้ยอาศัยช่วงเมาหมัดมามาแล้วก็ตีโอ้โห
ลีซอ ลีโอ้ย
อะไรวะเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงแม็กคอก้แคกภาค
โอ ครับ
ยิงจ่อจ่อยังออก
บอกตรงๆถ้าเป็นคนอื่นมาพากเข้าไปแล้วลูกนี้
ผมว่าเป็นอย่างนั้นฟังของบอลตรงนี้ทำชิ่งไปที่วรชิตข้างหน้ามีครับดิโอโก้มาแล้วแตะมาเข้าซ้ายเงยหน้ามองแล้วปาดเข้าไปโจโจเจนเจนจะยิงแบบหมูหกโอ้โห
เอาโอ้ย พี่มุ้ย
อะไรกันครับเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นพี่โจห้าหลา
โอ้
มันใกล้ไปหน่อยพี่มุ้ยบอกไม่ถนัด
วานเดอร์ครับคนอีสานครับวานเดอร์ครับถ้าคนเหนือก็วานเจ้าเออ
อ้าว นักคนใต้อะ
ถ้าคนใต้วานนี่เออแต่ถ้าคนระยองจะเป็นวานี่ครับผม
อ๋อ ขอบคุณครับ
เออ <laughs> ไปดีกว่า
มามาครบแล้วจ่ายมา
เออ
อองทู หุยล็อกหนึ่งทีครับเหมือนจะหายแล้วมาว้าวพะโธ
เมื่อกี้นี้ยิงพลาดใช่ไหมเนี่ยครับจักรพันธ์ครับ
ธวัชชัย กาเดลลี่ฮามิลตันจ่ายมาธวัชชัยมีโอกาสได้เหนียวแล้วล็อกหนึ่งทียังไม่ยิงแล้วมาฮามิลตันโอ้โห
โอ้โห
โอ้ นี่ถ้าเป็นผมเล่นนะผมบอกเลยไม่จอยก็โต๊ะอ่ะ
โอ้ย มันมันต้องมีพังสักข้างใช่ไหม
จริงๆ โอ้โห
เก็บบอลได้ไหมเก็บได้ที่เลอสันครับตรงกลางแทงต่อมาทาเดลี่ตอกโซนแฮมิลตันอีกแล้วแล้วยิงซ้ายโอ้ย
โอ้ ย แม่ มันคันไม้คันมือจริงๆวิชิตชัยก็บุกต่อเนื่อง
คาริคารีขวาแต่โอ้โห
ทำไมไม่ยิง
โอ้โห โอ้โห
โอ้
โอ้ย
ทำไมไม่ยิงเอง
สองลูกแล้วพ่อหนุ่มเอ้ย